เอาครับสวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ล้มมา5 มื้อครับ มือที่6ล้มอ่อนหน่อยๆ เอานกต่อมาสามพ้นเลยครับมีแต่ตัวเก่งๆครับเอามานะ มีเจ้าหลิวสยอง เจ้าเทพสามฤดู แล้วก็เจ้าหนุนอ่างครับ ตอนนี้ล่าสุดไปใส่เจ้าหลิวสยอง เขาก็แล้วครับ แต่เจ้าหนุนอ่างนั่นคู่เดียวมาประมาณ5 นาทีแล้ว มั่นใจว่าติดครับ เบิ่งกันครับนี่ครับคือทำเล นี่ครับทำเลครับบ้านโคกหินกองครับมาตามมาเบิ่งครับ ผมมั่นใจว่าติดครับ มั่นใจว่าติดแน่นอน เจ้าหนุนอ่างจัดไปครับ ตัวมันออกบินตัวมันคู่อยู่ผู้เดียวอยู่ ตัวมันเข้ามาบ่ เขาไม่เลย ไม่เขามา ตัวมันเอาอยู่ เสียงมันตะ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  อุ้ยติดอีหลี มั่นใจเลย ไม่กำลังเข้ามา ทำเลสวยๆครับ เพราะว่าได้ยินมาแถวนี้ผมมีคนมาต่อ เห็นอยู่ชักลงมาเลยเด้อ ครับเอาเฉลยลงครับ นกต่อก็จะออกเพราะนกต่อล่ะ มันล้มมาตั้ง5 มื้อแล้วเนาะ มาครับเข้ามาเข้ามามาเบิ่งตัวเฉลยน้ำกันบัดนี้
เห็นอยู่
เข้ามาเลย
เห็นอยู่
สาวเดียวเรียบร้อย เลยใกล้ จุด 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 หนึ่งกุกเสียงใหญ่ เสียงมันสิซ่าๆ เยินๆ ครับ แต่ว่าเสียงใหญ่ครับ หนึ่งกุกครับ ครับ ปลดออกครับ เอาขึ้นใหม่ก่อน เวลาเหลือหน่อย มาช่วงบ่าย 3 ครับ นกเป็นยังไง อ้วนพร้อม หลังจากพักไปตั้ง 5-6 วัน พักเนื่องจากว่าลมแฮง พอลมซา จัดไปเลย เม็ดข้าวยังคาอยู่ปากอยู่ นี่ขาเพิ่นนี่มาของนี่ นี่ เฉลยสวยๆ ครับ แต้มที่ 3 ของหนุนอ่าง โอ้ เม็ดข้าวยังคาอยู่ปากอยู่ครับ เพิ่นไปกินข้าวมา เม็ดข้าวยังคาอยู่ปากอยู่ หนึ่งกุก เดี๋ยวเบิ่งของดีมีวะ โอ้ บัวนี่คือบ่หนาวะ แต่ว่าคามหนาอยู่ แข้งไม่แตก เดี๋ยวถอนขนคืนป่าก่อน ขนป่าคืนไป ขนป่าคืนไป ไปเป็นนกบ้านบัดนี้ เทพสามฤดูเห็นนกแล้ว เรียกนกแล้ว มา ใส่ถุงจะเป็นของเราทันที ปั๊บ ใส่ถุงเรียบร้อย เป็นของเราครับ ถือ